เอาละครับผมมามาพูดคุยกับชื่ออะไรเนี่ย
ชื่อเพชรศักดาครับ
เพชรศักดา
ครับฮีโร่นายบุญ
เหรอ
ครับ
เอาแล้วทำไมไม่ไปไปหลับไปนอนอ่ะทำอะไรเนี่ย
มาหาตังค์ครับ
มาฮะมาชกมวย
มาหาตังค์ครับ
หาตังค์มาชกมวยโอ้โหนี่เด็กรุ่นนี้
ครับ
มีความคิดความอ่านขนาดนี้เลยนะ
ครับ
อายุเท่าไหร่อายุ
อายุสิบสามครับ
เรียนชั้นไหนแล้วเนี่ย
อยู่มหกครับ
มหกแล้วโอ้โหอายุเท่าไหร่นะ
อายุสิบสามครับ
สิบสามปีวันนี้เอาชนะคู่ชกได้
ครับ
โอ้โห วันนี้ไม่ธรรมดาเลยชนะลูกไหนเข่าไหม สูงยาวเข่าดีไหม
สวัสดีครับ
แทงเข่าได้ไหม
ครับ
แทงเข่าได้ เริ่มชกมวยมาตั้งแต่อายุเท่าไหร่เนี่ย
ตั้งแต่อายุเจ็ดขวบแล้วครับ
เจ็ดขวบตอนนี้อายุเท่าไหร่แล้ว
สิบสามครับ
แล้วพ่อแม่ไม่ไม่ว่าเหรอไม่กลัวเจ็บเหรอ
ไม่ครับ
หนีไปชกหรือหนีไปซ้อมหรืออะไรยังไง
พ่อแม่สนับสนุน
อ๋อพ่อแม่สนับสนุนโอ้โหสุดยอดเลยวันนี้เอาโตมาอยากเป็นแชมป์ไหม
อยากครับ
แชมป์อะไรเอาไล่มาดิ
หลายทางเลย
นะ แชมป์แชมป์เวทีไหนบ้างอ่ะ
ทีนี้
นี่เวทีนี้คือเวทีรังสิต
ครับ
เวทีไหนอีก
ราชดำเนิน
ราชดำเนินไหนอีกเวทีไหนอีก
หลายอย่างครับ
อยากเป็นแชมป์วันไหม
อยากครับ
แชมป์วันให้เงินเยอะนะ
ครับ
นวมไม่มีนวมนวมไม่มีไม่ไม่ไม่มีรูนะ <laughs> เอาล่ะครับผมมาบอกแฟนมวยติดตามหน่อยเอา
ฝากติดตามผมด้วยนะครับ
เออชื่ออะไรเอาใหม่สิ
ชื่อเพชรศักดาฮีโร่นายบุญมี
เพชรศักดาติดตามวันนี้แล้วโอ้โห ขุนเข่าเสาโทรเลขสองเลยนะเนี่ยนะเอาละครับผมนะยินดีกับน้องนะยินดีกับน้องยินดีกับน้องเลยโอเคสวัสดีครับ